นี้มีทั้งหมด สิบสอง ขบวนด้วยกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย เจ้าคณะจังหวัดลำพูนค่ะนะคะ ได้เมตตานะคะนั่งชมขบวนโคมแสนดวง ซึ่งท่านเคยมีเมตตาธรรมบอกว่าอยากจะให้ล้านนาน่ะเป็นเมืองแห่งโคมด้วยนะคะ จะสังเกตค่ะช่วงยี่เป็งเนี่ยไม่เฉพาะจังหวัดลำพูนนะคะต้องจะมีโคมต่างๆ โคมล้านนาประดับไปทั่วเมืองก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเป็นการจุดประกายนะคะในการถวายโคมที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารด้วยค่ะ
ใช่ครับ This is to represent the um, the the emphasizing of the lights and also the effort they have trying to put and make the devote for Lanna lanterns to make it renowned for all over the world.
ค่ะการแสดงนะคะสวยๆนะคะของอำเภอเมืองลำพูนนะคะ นักแสดงระวังไฟนิดนึงนะคะนะคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่มาแสดงนะคะให้เราได้ชมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ระวังเรื่องของไฟที่จะโดนโคมด้านบนด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยกองสะบัดชัยนะคะแล้วก็การตบมะผาบเนาะอันนี้จะเป็นศิลปะการป้องกันตัวนะคะของทางล้านนาด้วยเดี๋ยวเราจะเห็นความงดงามนะคะในขบวนของอำเภอเมืองลำพูนค่ะซึ่งนำมาโดยท่านปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนอำเภอเมืองลำพูนค่ะท่านอำนาจ พัวตะนะนะคะพร้อมด้วยนะคะในส่วนของผู้บริหารนะคะแล้วก็ องค์กรต่างๆนะคะในเขตของอำเภอเมืองลำพูนด้วยค่ะ
And this procession of Lamphun Mueang District is leading by Mister Amnat Puatana, the senior officer of Lamphun, and also the S A C officer of the offices here in Lamphun.
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมืองลำพูนที่มาร่วมขบวนนี้ด้วยครับ
ค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยนี่เป็นห้องกับพี่น้องคนในเวียงอำเภอเมืองลำพูนนี่นะเจ้านะคะสำหรับอำเภอเมืองลำพูนค่ะงามแท้ฟ้าหริภุญชัยนะคะแสงแรกแห่งหริภุญชัยณดินแดนแห่งศรัทธาที่เวลาหยุดนิ่งไว้กลางความงดงามของวัฒนธรรมอำเภอลำพูนนะคะเป็นเมืองที่เก่าแก่เป็นเรื่องราวนะคะแห่งหริภุญชัยศูนย์กลางแห่งอารยธรรมล้านนาที่หล่อหลอมความศรัทธาและ